อาบน้ำแล้วถ้าไม่อาบน้ำจะไม่ให้มันนอนในห้อง มาเล่นในห้องแล้ว เล่นเลย 冲凉了的，没有冲凉不要给他来房间玩了。刚才刚เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ถ้าไม่อาบน้ำจะไม่ให้เข้ามาเล่นในห้องเลย ดูเล่น ดู ดูเขาเล่น โย จะเหมาะ หืม จะเหมาะ อาบน้ำเสร็จแล้วจ้า สะอาดแล้ว ถ้าไม่สะอาดจะไม่ให้มาเล่นเลยใน นะคะ เขาชอบเล่น ไม่อยากอยู่ข้างนอกคนเดียว เขาชอบมาเล่น ถ้าต้องอาบน้ำให้สะอาดก่อน สระผมเขาสระขนอะไร เรียบร้อย ถ้าไม่เรียบร้อยจะไม่ให้มาเล่น อยู่ หันมานี่ อยู่